นี่ เอ้ย
ไปครับผู้ท้าดวล
วันนี้เราได้มีโอกาสมาปีนกับนักกีฬาปีนผาทีมชาติไทยคนนี้ Zin winai ที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในประเทศแล้วในตอนนี้
เอ้ยมันเหลือเหลือมันเหลือเหลือ นี่ เห็นไหม เขาเป็นนกเหยี่ยว โอ้โห
มาดูกันครับว่าถ้าเราสองคนปีนรูทเดียวกัน เราจะปีนเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่ ไปลองกันเลยกับรูทนี้สีแดง วี หก รูทนี้ใช้พลังเยอะมาก แถมยังมีลูกเล่นในการใช้ขาเยอะมากเช่นกัน แค่ move แรกก็ต้อง toe hook เอาปลายเท้าเกี่ยวไว้แล้วครับ แล้วก็ heel hook ตรงนี้ช่วยทดแรงก่อนจะออก move ต่อไป ส่วนนี้ผมเลือกที่จะลัดข้ามไปอีกตัวหนึ่งเลย ไม่อยากยุ่งกับโฮตัวนี้ กลัวบีบไม่อยู่ครับ เสร็จแล้วก็ไล่เท้ามาฮุกตัวถัดไป เอาเท้าซ้ายไปฮุกตัวสูง จะได้มีแรงพุ่งไปซ้ายบน เสร็จแล้วก็ฮุกเกี่ยวที่มือขวาไว้ ทีนี้ก็เปลี่ยนจาก heel hook มาเป็น toe hook จะได้ตัวไม่เปิดออกจากกำแพง จบแล้วครับ เหนื่อยและซับซ้อนมากๆ ต่อไปมาดูศิลปีนกันครับ
โอ้โห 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 ปีนไม่ต้องใช้ขา โอ้โห โอ้โห
จบแล้วครับ คือรูทนี้ถือว่าเป็นเกรดที่ค่อนข้างง่ายสำหรับนักกีฬา ระดับศิลป์ที่มีพลังแขนล้นเหลือ จึงไม่ต้องมาเสียเวลาในการจัดขาเยอะแบบผม การรีบไปก็จะเร็วและประหยัดแรงได้เหมือนกัน ต่างคนก็มีจุดแข็งจุดอ่อนที่ไม่เหมือนกัน เทคนิคการปีนก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นจงหาเส้นทางของตัวเอง Make your own way